โอ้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 
นี่
อารมณ์ดีแต่เช้าครับ ใช่ไหมครับ ยิงหวานโอ้
ยิ้มด้วยตดด้วย Hello สวัสดีค่ะ พบกับ Mimi Loves Luxe นะคะ วันนี้นะคะมี่ขอสวมบทเป็นคุณแม่นักรีวิวนะคะ เป็นแม่มิมี่นะคะ ในการรีวิวสกินแคร์ของ baby มาวินค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา baby มาวินเนี่ยมีสภาพผิวที่บอบบางนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแห้งนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิด มรสุมนิดหน่อยนะคะ คือเกิดอาการระคายเคือง มีผด มีผื่นอย่างเงี้ยนะคะ มี่ก็พยายามสรรหาสกินแคร์ที่จะมาช่วยแบบ ขจัดปัญหาตรงนี้ออกไปนะคะ ก็เจอสกินแคร์ที่ถูกใจแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุด อยากจะเอามาแชร์ให้คุณแม่ๆนะคะ หรือว่าว่าที่แม่ๆนะคะ ได้ดูก่อนเพื่อที่จะเตรียมตัวหรือว่าเพื่อที่จะบำรุง baby ของคุณได้อย่างถูกวิธีนะคะ ใครได้ติดตามมี่ในเพจของ Mimi Loves Luxe ใน Facebook นะคะ ก็จะรู้ว่ามี่มีการแชร์โพสต์หนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับอาการแพ้ของมาวินนะคะ ที่เขาเป็นผื่นบริเวณตรงคอตรงนี้นะคะ ก็โพสต์นั้นเนี่ยมีการแชร์ไปมากกว่า1,000แชร์นะคะ มี่คิดว่าคงจะเป็นอะไรที่คุณแม่เนี่ยอยากรู้เป็นอะไรที่คุณแม่เนี่ยให้ความสนใจนะคะ มี่ก็อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ๆเป็นประโยชน์กับคุณลูกของเราด้วยนะคะ เพราะว่าผิวของลูกถ้าเกิดอาการระคายเคืองเนี่ยเชื่อว่าคนเป็นแม่อย่างเราก็ไม่อยากให้แบบมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็ลองติดตามคลิปนี้ดูค่ะว่ามีไอเทมตัวไหนบ้างที่มี่จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ จะให้ดูนะคะว่าตัวนี้ก็จะเป็น station สำหรับการบำรุงต่างๆ การเช็ดทำความสะอาดระหว่างวันของมาวินนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกสำลีกับน้ำต้มสุก มีแป้งเด็กนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์ครีมบำรุงต่างๆ ที่มาวินใช้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพวก spare สำรองเล็กๆ น้อยๆ ที่คิดว่าอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้หรือเอาขึ้นมาใช้บนบริเวณชั้น2หรือบริเวณชั้นบนสุดตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขวดโลชั่นที่เราทาน้องนะคะ ก็จะทาตามแขนขา ทาทั่วตัวเลย อันนี้เป็นสูตรออร์แกนิก หอมค่ะ อันนี้มหาหิงนะคะ เราก็จะทาตรงบริเวณพวกรอบสะดือกับตรงขา ให้น้องแบบเย็นๆท้องสบายๆ อันนี้เลย ช่วงที่ไม่มีผดผื่นก็จะทาเป็นแป้งไปนะคะ ตามข้อพับต่างๆ ส่วนตัวนี้ยูซาลีนเราจะทาบริเวณที่แบบ มีความระคายเคืองมีผื่นแพ้ ช่วงนั้นก็จะทาเยอะหน่อยนะคะสำหรับยูซาลีนตัวนี้นะคะ Soothing Cream Omega ผิวก็จะแบบ ใสๆเฮ้ยคือทายูซาลีนเนาะ
ครับครับปอจีเอ้ย
อึบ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 
หิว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 
มันจะมีตรงจมูกที่เราเพิ่งทาไปเนาะตรงเนี้ยที่น้องเป็นแผล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสบายตัวแล้วแต่งตัวแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นวาสลีนปิโตรเลียมเจลนะคะ ตัวนี้ ก็เอาไว้ทาบริเวณที่แบบ แห้งๆหนังศีรษะของน้องเนี่ยแห้งๆหรือว่าบริเวณที่มีแผลเนี่ยก็จะทาให้เขาเหมือนกันนะคะทำให้แบบ ผิวมันชุ่มชื้นแล้วก็แผลหายเร็วขึ้น ตอนนี้ก็ใส่แพมเพิร์สแล้วไม่ปูแล้วครับไม่ปูแล้ว ไม่ปูแล้ววันนี้ใส่แพมเพิร์สของฮักกี้ก็จะมีความบางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแต่งตัวครับ
แต่งตัวแล้วนะครับ
ตัวเสร็จแล้วกินนมแล้วครับ กินนมแล้วแล้วเดี๋ยวผมนอนแล้วครับ ผมจะนอนกลางวันแล้วครับ ผมดูจวบๆเลยครับ แบบ เสร็จแล้ว และนี่ก็คือสกินแคร์ทั้งหมดที่มีใช้กับมาวินในช่วงที่ผ่านมานะคะ ผิวของมาวินในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าดีไม่มีปัญหาใดๆนะคะ ใสกริบมากๆเลยค่ะ แม่ๆคนไหนที่สนใจสกินแคร์ต่างๆก็ลองติดตามตามที่มี่บอกได้นะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ค่ะ อยากให้ดูผิวจังเลยตอนนี้นะคะมี่ก็ พยายามกลับมาบำรุงตัวเองนะคะบำรุงผิวนะคะ เพราะว่าผิวลูกเนี่ยดีแล้วผิวแม่เนี่ยก็กาดห้ามตกนะคะ ถ้าเกิดกาดตกเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นความโทรมที่สะสมนะคะ ก็จะพยายามบำรุงสกินแคร์ให้มันแบบ สม่ำเสมอนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าสกินแคร์ที่มี่บำรุงเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะคะ ก็รอติดตามได้เลยมี่อาจจะทำคลิปขึ้นมา เป็นรวมสกินแคร์สำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ก็ขอเวลานิดนึง ถ้ามี่มีเวลามี่จะทำให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกันในทุกๆคลิปสำหรับวันนี้มี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ